สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกๆท่านนะคะ อดที่จะ มาเล่าสู่กันฟังไม่ได้นะคะขอคุยนิดนึงพอดีช่วงนี้ได้เปิดดูเนาะตอนนี้มาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเพราะว่าวันที่ 30จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาจากชัยนาทนะคะมาทำบุญ ฝั่งของน้องเขานะคะติดกับแม่น้ำป่าสักนะคะแม่น้ำป่าสักนะคะแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 1ก็จะไปทำบุญกันที่ วังปลานะคะหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านวังปลาสมัยก่อนแม่ตะวันเคย ไปสร้างโรงเรียนสร้างห้องสมุดแล้วก็ พา สวดมนต์ไหว้พระนะคะเพราะว่าที่นั่นห่างไกลจากพระมากจากที่ไม่เคยทำบุญก็ได้ทำบุญกันนะคะ ทีนี้แม่ตะวันจึงมาพักที่เพื่อน ที่บ้านเพื่อนสหธรรมิกของแม่ตะวันนะคะ ทีนี้อยากจะคุยเรื่องหนึ่ง เรื่องที่อยากจะคุยก็คือว่า เชื่อว่าทุกๆท่านนะคะ คงได้ดูเนาะ พระอนาคามีที่เขาพูดกัน นะคะไม่ใช่เกาะกระแสแต่ว่า เห็น มีผู้ใส่ผ้าขาวไปกราบไปไหว้มากมายเราก็อดไม่ได้นะคะที่จะมองดูด้วยบางทีมันก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเข้าใจอะไรเข้าใจอันที่หนึ่ง เข้าใจผู้ที่ไปกราบไหว้คือหนึ่งเขาขาดความรู้นะคะเขายังไม่มีทิศทาง เขายังไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง เขาคัดเลือกไม่เป็น เลือกเฟ้นยังไม่เป็นนะคะอันนี้เข้าใจ แล้วก็ปัญญายังไม่เกิดนะคะเมื่อปัญญายังไม่เกิดเนี่ยปัญหามันก็เกิดปัญหาคืออะไร ปัญหาก็หมายถึงว่าถ้าเราได้ไปจุดนั้นแล้วเนี่ยความเชื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ทุ่มเทใช่ไหมคะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ ข้อต่อมาบุคคลที่แสดงตนเป็นผู้นำเนี่ย แม่ตะวันอยากให้พิจารณานิดนึงนะคะ ไม่ต้องเอาภาษาพระมาพูดเอาภาษาโลกโลกบ้านๆนี่แหละค่ะ ขนาดถ้าเราทำบุญเนี่ยเราจะไปทำกับพระเรายังไปติพระว่าท่านพูดจ้าโวกเวกโวยวายใช่ไหม คงไม่ใช่พระอรหันต์หรอกกูว่าใช่ไหม ทำไมพระถึงเป็นอย่างนั้นพูดไม่เพราะแล้วเราลองไปดู กริยาของเด็ก ใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้ดูตัวธรรมะ เพราะเราไม่เข้าใจธรรมะแม่ตะวันฟังธรรมะจากเด็กแล้วนะคะ มันเป็นคำพูดทั่วไปแล้วรู้ไหมผู้ที่เข้าไปศรัทธา นะคะทำไมไม่ขนขวายกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านฝึกฝนมานาน ถ้าใครจะข้ามภพข้ามชาติมาเนี่ย มันก็ข้ามมาทุกคนนั่นแหละ แต่คุณรู้ไหมว่าการที่เขาข้ามมาสมมุตินะคะ เอาไม่ต้องไปถึงพระอนาคามีเขาไม่สามารถที่จะกลับลงมาอยู่ได้หรอกค่ะจากคำพูดของเขาเองน่ะมันย้อนแย้งนะคะเป็นการแบ่งภาคอวตารการแบ่งภาคอวตารนั้นหมายถึงศาสนาพราหมณ์ นะคะ ไม่ใช่ศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าเนี่ยออกบวชเพราะพระพุทธเจ้ารู้แล้วว่าพราหมณ์เนี่ยมันมีการบวงสรวงมีการบูชายัญ มีการทำอะไรต่างๆมีพิธีรีตองมีฤกษ์มียาม พระพุทธเจ้าจึงขนขวายไขว่คว้าแล้วก็ค้นหาสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งนั้น เราต้องรู้รากฐานและรากเหง้าของพุทธศาสนามาก่อนนะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าได้มาเป็นอย่างนี้ในศาสนาของพราหมณ์เขาจะแบ่งวรรณะใช่ไหมคะ กษัตริย์พราหมณ์แพทย์ศูทรจัณฑาล ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นพระมหากษัตริย์เนี่ยเขายกไว้เป็นอันดับหนึ่งพราหมณ์นี่เป็นผู้ที่มี หน้าที่ทำพิธีกรรมต่างๆแม้แต่ในวังแม้แต่ประเทศไทยเรายังอิงพราหมณ์ก็ยังเอาพราหมณ์มาทำพิธีแรกนาขวัญพิธีอะไรต่ออะไรเป่าสังกันนะคะ เราก็ไม่ทิ้งนะคะ ก็ยังมีอิงอยู่แต่เราก็ยังยึดพุทธเป็นหลักใช่ไหมคะ พราหมณ์พอพราหมณ์มาแล้วนะคะ แพทย์นะคะแพทย์คุณต้องรู้ว่าแพทย์เนี่ย เขามีไว้สำหรับพวกค้าขายที่เราไปอินเดียเราจะเห็นพวกค้าขายนั่นคืออยู่ในวรรณะแพทย์นะคะแล้วก็ห้ามแต่งงานหรือว่ารักกันในการข้ามวรรณะด้วยนะคะถ้าเกิดว่าพราหมณ์กับแพทย์มาแต่งงานกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นจัณฑาลทันทีไม่ใช่ศูทรนะต่ำกว่าศูทรอีกพวกศูทรทีเนี้ยศูทรมีหน้าที่ทำอะไรศูทรมีหน้าที่เป็นกรรมกรค่ะและพวกนี้จะไม่สามารถที่จะอัพตัวเองได้เลยว่าจะต้องไปเป็นหมอไปเป็นนางพยาบาลไปเป็นเขาไม่รับ คุณรู้ไหมคุณต้องรู้ไว้ก่อนนะ พอมาเป็นจัณฑาลปุ๊บทีนี้ จัณฑาลเขาก็ไม่รับเหมือนกัน นะคะมีหน้าที่คือขอทาน นะ คุณเกิดในประเทศไทยนะคุณโชคดีมากแล้วนะเพราะฉะนั้นพวกคุณทั้งหลาย ต้องรู้ว่าพวกคุณน่ะมีตัวตนมีความเป็นไทยเกิดในศาสนาพุทธอย่าให้เป็นเพียงศาสนาพุทธภายใน ใบสำมะโนครัวเท่านั้น สัญชาติไทยเชื้อชาติไทยศาสนาพุทธแต่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นพอมาเป็นปุ๊บเด็กมาพูดว่าถูกแบ่งภาคลงมาเกิดเป็นไอ้นู่นเกิดเป็นไอ้นี่แถมยังต่อท้ายด้วยเป็นพญานาคราชอะไรประเภทหนึ่งอีก พระอนาคามีเนี่ย ไม่มีแล้ว คุณต้องรู้ว่า คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวเป็น8บุรุษน่ะคุณท่องอยู่ทุกวันพวกที่สวดมนต์คุณต้องรู้ว่าคืออะไร คู่แห่งบุรุษสี่คู่นั้นหมายความว่า พระอนาคามีมรรค เอาโสดาบันก่อนอันดับแรกโสดาบันปฏิมรรคนะคะผู้กำลังเดินทางอยู่แต่เข้าจุดละเข้าเส้นทางละตรงทางแล้วไม่มีหวนกลับมาแล้วเหมือนคุณน่ะ เรียนป.1 คุณน่ะจะต้องสอบขึ้นป.2 คุณไม่มีทางที่คุณจะต้องกลับมาคุณสอบไปแล้ว ประจำภาคแล้วภาคแรกคุณก็จะสอบแล้วกลางภาคคุณก็สอบแล้วคุณเหลือแค่ final ถูกไหมยังไงคุณก็อยู่ป.1 นั่นแหละคือเทียบนะคะนั่นคือพระโสดาปัตติมรรคคุณไม่ถอยกลับมาแล้วนะคะคุณต้องสอบขึ้นไปได้ถ้าคุณสอบยังไม่ได้คุณก็จะเดินมรรคอยู่อย่างนั้นเป็นพระโสดาปัตติมรรคอยู่อย่างนั้นทันทีที่คุณสอบขึ้นป.2 ได้คุณคือพระโสดาปัตติผลคือการจบอันนี้แม่ตะวันเทียบให้เห็นทางโลกกับทางธรรมนิดหน่อยให้มันเห็นภาพมากขึ้นนะคะเพราะนั้นคู่บุรุษสี่คู่คือพระโสดาปัตติมรรคพระโสดาปัตติผลนับเป็นหนึ่งคู่ พระสกิทาคามรรคพระสกิทาคาผลนับเป็นสองคู่นะคะพระอนาคามรรคพระอนาคาผลมรรคเป็นคู่ที่สาม พระอรหันตมรรคอรหันตผลเป็น คู่บุรุษสี่คู่ แล้วนับเรียงตัวบุรุษเป็น8บุรุษ เหมือนที่แม่ตะวันบอก นะคะ เขาจะไล่ออกไป นะคะ เพราะฉะนั้น คุณรู้ไหมว่า เด็กที่พูดมา น่าสงสารเด็กนะ เพราะเขาจะไม่ได้ใช้ชีวิตของเขาอย่างเด็กทั่วไปถ้าเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะมาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเขาจะถูกบูลลี่ขนาดไหนเขาจะถูกล้อเลียนขนาดไหนชีวิตเขาจะเป็นยังไง ผู้ใหญ่อะอย่าเสี้ยม นะคะได้ความรู้มางูงูปลาปลาแล้วไปเสี้ยม วันนี้คุณได้นะคะลาภสักการะมันก็หายไป ให้คุณเข้าใจพวกที่ไปประเคนลาภสักการะ ก็ไม่รู้จักตัวตน คุณเหมือนคุณเอาของไปส่งไปรษณีย์ ถ้าไปรษณีย์ที่ไม่ตรงฉินไม่ตรงไม่มีจิตใจที่มั่นคงที่จะนำส่งของเข้าไปถึงที่ถึงทาง เหมือนที่เราส่งทุกวันนี้เปิดออกของมันหายของมันหายกลางทางมันไม่ถึงผู้รับฉันใดก็ฉันนั้นการทำบุญกับบุรุษไปรษณีย์ ที่ไม่มีจิตเที่ยงตรงมันก็ไม่ถึงผู้รับนะคะแล้วถามว่าของนั้นมันจะตีกลับ มายังผู้ส่งไหมไม่ของมันจะหายระหว่างทางเพราะผู้ส่งนั้นเป็นผู้ไม่มีจิตที่บริสุทธิ์เสียแล้วนะคะหวังกำไรลาภผลตรงนั้นคุณคิดนะคิดตามแม่ตะวันนะคะแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณอยู่ในทางพระพุทธศาสนาที่แท้จริงคุณไปถวายของกับพระ ถึงพระจะมีศีลไม่ครบ นะคะ แต่เขาก็ตั้งใจที่จะส่งอาจมีความผิดพลาดบ้างของสิ่งนั้นมันก็ไปตั้งรอคุณอยู่เหมือนคุณส่งไปรษณีย์เขาไปส่งผิดบ้านของสิ่งนั้นไม่วันใดไม่วันหนึ่งมันก็ตีกลับมาหาคุณเช่นมันเป็นอย่างนั้น เราขาดการพิจารณาคือขาดปัญญาเขาว่าอะไรอ่ะกูก็เฮโลตามเขาว่าอะไรกลัวตกเทรนว่ะเอากับเขามั่งเนี่ย โดยที่ไม่พิจารณาถึงแก่นแท้หมดเลย เอาให้มันตกผลึกสิ ค้นหาสิคะ ว่ามันใช่ไหมคำพูดมันใช่ไหมพฤติกรรมมันใช่ไหมทำไมเราจึงเพ่งโทษพระได้ แต่ทำไมเราไม่เพ่งโทษ บุคคลที่ทั้งไม่เป็นพระทั้งไม่เป็นฆราวาสที่แบบสมบูรณ์ด้วยศีลทำไมเราไม่พิจารณา แต่พระที่สมบูรณ์คุณกลับเพ่งโทษเนี่ยมันน่ายังไงอะน่าเวทนานะเราน่าเวทนาตัวเองนะสังคมไทยเดี๋ยวนี้นะไหลไปต่างๆนะเดี๋ยวตอนต่อไปแม่ตะวันอยากจะพูดถึงสังคมไทยอีกชนิดหนึ่งเห็นอะไรก็ไหว้ด่ะวัวควายออกมามีสี่เขาก็ยังไหว้วัวควายอีกเห็นไหมคนไทยเป็นอย่างนี้ขาดความพิจารณามันจึงหลอกง่ายนะคะหลอกง่ายมากของจริงไม่เอา นะ